สวัสดีค่ะเด็กๆหรือผู้ปกครองที่คิดถึงของคุณครูตุ๊กตานะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง การช่วยเหลือซึ่งกันและกันหน่วย บ้านเรือนเคียงกันนะคะ เราเรียนเรื่องนี้เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เด็กๆปฏิบัติตัวในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ เราอยู่ร่วมกันหมู่บ้านเดียวกันใกล้ชิดกันใช่ไหมคะ ต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำยังไงคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ เด็กๆอยากรู้ตามคุณครูตุ๊กตานะคะ ดูคุณครูตุ๊กตา คุณครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ ช่วยเหลือโดยการ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ แบ่งปันอะไร แบ่งปันข้าวของนะคะ มีขนมก็แบ่งให้เพื่อนข้างบ้านกินด้วยนะคะ มีผักพ่อแม่ปลูกผักอย่างเงี้ยผักเยอะๆใช่ไหมคะ ก็แบ่งให้เพื่อนข้างบ้าน เอาไปกินด้วยนะคะ มีอะไรเล็กๆน้อยๆพอแบ่งกันก็เราก็แบ่งกันไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ มีน้ำใจอย่างเช่น ไม่สบายใช่ไหมคะ ข้างบ้านไม่สบาย เราอยู่นิ่งเฉยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่สบายมากๆ เราต้องโทรเรียกรถพยาบาล หรือช่วยเอายา ปวดท้องก็เอายาให้กินก่อน ไม่สบายอะไรก็เอายาที่มันมีในบ้านให้กินรักษา ถ้าไม่หายก็เรียกรถพยาบาลได้นะคะ นี่เขาเรียกว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเดือดร้อน เราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ท้ายบทเรียนคุณครูมีแบบฝึกให้เด็กๆฝึกนะคะ โดยการ วงกลมล้อมภาพ รูปภาพ ที่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งปันกันนะคะ เสร็จแล้วให้ระบายสีอย่างสวยงาม ส่งคุณครูตุ๊กตา เหมือนเดิมนะคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงนะคะ